นี่จะเป็นคุกกี้ที่เราได้ฟรีนะคะรส passion fruit นะคะ
สวัสดีค่ะ ระหว่างทางที่พวกเราไป Costco เนี่ย ก็ขับผ่าน Waterfront นะคะ โอ้โห แถวนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พอดีพวกเราได้รับใบรับคุกกี้ฟรีจากร้านนี้นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ Costco นั่นแหละค่ะ ก็เลยแวะไปดูค่ะว่าคุกกี้เจ้านี้เป็นยังไงนะคะ โอ้โห พอเข้าไปเห็นแล้วคุกกี้เขาอบแบบสดใหม่เลยค่ะ ราคาก็ใช่ย่อยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ
ราคานะคะ 4 ชิ้น 15.38 เหรียญค่ะ ยังไม่รวม tax นะคะ ประมาณ 400-500 บาทค่ะ โอ้โห ชิ้นละ100คุกกี้ขายกันอย่างนี้ค่ะ แพงมากเลย เนี่ยทำสดๆเลยค่ะ มาแล้วค่ะ
Awesome, thank you.
All right. Have a lovely day.
You bet.
Thank you. นี่จะเป็นคุกกี้ที่เราได้ฟรีนะคะรส passion fruit นะคะ passion fruit คือจำไม่ได้แล้วล่ะ ภาษาไทยคืออะไรนะคะอ่ะ Let's try it. How about their cookie หรอวะ Good?
Horrible.
Really?
It's the worst cookie I've ever eaten in my life.
That's why it's very expensive.
Pretty damn good cookie.
Really? Okay, let me try. หอมมากค่ะเนี่ยนุ่มมาก อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ เจ้านี้มิน่าถึงได้แพงนะคะ I thought I just want to buy, that's it. Too much calorie for me. But I love the passion. พอแล้วพอแล้วไม่กินละอ้วนแพงมากแต่ว่าอร่อยมากเลยอะคุกกี้เขานะเนี่ยค่ะ ร้านคุกกี้เขาอร่อยมากเลยค่ะ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยเขาเปิดถึง2 ทุ่มนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดถึงเที่ยงคืนนะคะโอ้แต่อร่อยจริงๆค่ะ คุกกี้เขาอร่อยมากเลยอะแต่ราคาก็แพงมากเช่นกันค่ะ
ระหว่างทางที่กลับบ้านเนี่ย เราสองคนก็คุยกันเรื่องของคุกกี้นะคะ คุกกี้เจ้านี้เนี่ยรสชาติจะไม่เหมือนคุกกี้ทั่วไปค่ะ มันจะออกแนวเหมือนเค้กนิดหน่อยนะคะ แต่หอมอร่อยมากนะคะ คำแรกที่กัดเข้าไปเนี่ย โอ้โห ชอบเลยค่ะ แต่พอกินเยอะๆนะ เราสองคนก็คือกินหมดอะชิ้นนั้นนะคะ จะเลี่ยนมากเลยค่ะ <laughs> แล้วระหว่างทางเนี่ย เราก็บอกว่าทำไมเราต้องกินหมดวะ เราก็แค่ชิมพอประมาณก็พอเนาะ ไม่จำเป็นต้องกินหมดเลยนะคะแต่ก็ใส่ไปแล้วล่ะนะคะ รับแคลอรี่ไปเต็มๆค่ะ แล้วก็คำนวณดูนะคะว่าคุกกี้ชิ้นนั้นน่ะอย่างต่ำๆอ่ะ 1,000 แคลอรี่แน่นอน <laughs> ก็ยังดีนะคะว่าเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้กินอะไรเยอะนะคะ คิดว่าคงจะเบิร์นหมดนะคะ ไม่งั้นเนี่ยไขมันก็จะสะสมในร่างกายไปนะคะ โอเคจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ทางเข้าบ้านที่เราเช่าอยู่กันนะคะ ที่นี่เนี่ยพวกเราก็คือย้ายมาอยู่ชั่วคราวค่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยคุณโรเบิร์ตเขาอยู่นิวยอร์กนะคะเขาอยู่นิวยอร์กมา 20 ปีนะคะ แล้วเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่ไม่นานนะคะ ก็ไม่เชิงว่าไม่นานหรอกค่ะ แล้วก็คือหลายปีแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเป็นการมาชั่วคราวนะคะ เพื่อทำหน้าที่บางอย่างค่ะ ครั้งแรกที่มาบ้านหลังนี้เนี่ย เรารู้สึกว่า เอ้ย เราอยู่ในป่าหรือเปล่านะคะ ทำไมทางเข้าเป็นอย่างนี้ <laughs> แต่พออยู่ไปอยู่มาโห บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เพราะหลังบ้านนะก็คือทะเลสาบค่ะ วิวสวยมากนะคะ เราก็จะได้วิวที่แตกต่างกันไปแต่ละวันนะคะ โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ